ประกายพฤกษ์ ประกายพฤกษ์
อังคาด
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้สิ อยู่ๆเราก็วูบไป แล้วทำไมเรามานอนอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไปกันเถอะ อยู่ดีก็มีหมอกลง เฮ้ยอะไรกันเนี่ย สติวันอย่าล้อเล่นนะ